สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาท้าช่องกิติชาเลนจ์ให้ไปซื้อของที่ตลาดด้วยงบ 100 บาทนะคะ ให้ได้ 10 อย่าง เพราะฉะนั้นก็ฝากช่องกิติชาเลนจ์นะคะ ไปซื้อด้วยเนาะ งบ 100 บาทซื้อที่ตลาดให้ได้ 10 อย่างนะคะ ไม่จำกัดว่าต้องซื้ออะไร แต่ว่าถ้าเราจะซื้อผักนะคะ ขั้นต่ำให้ไม่เกิน 2 อย่างนะ ผักนะ ซื้อได้ไม่เกิน 2 ครั้ง จะผักอะไรก็แล้วแต่เงิน 100 บาทนะให้มันได้ครบ 10 อย่างนะคะ แต่ว่าผักเนี่ยสามารถซื้อได้ไม่เกิน 2 ครั้ง และถ้าช่องกิติชาเลนจ์นะคะ สามารถทำได้ เราจะให้ช่องกิติชาเลนจ์ท้าเรากลับ ท้าอะไรก็ได้ท้าเรากลับได้ แต่ถ้าช่องกิติชาเลนจ์ทำไม่ได้นะคะ เราจะให้เราจะอะไรนะช่องกิติชาเลนจ์จะถูกเราท้าอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งครั้งอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกิติชาเลนจ์นะคะ อยากจะท้าเรากลับ ก็ต้องทำให้ได้นะคะ งบ 100 บาทซื้อของ 10 บาท ไว้เจอกันค่ะ